พระสมเด็จบางขุนพรหม กรุใหม่นะครับ พิมพ์ใหญ่ ประมาณปี 2411 นะฮะ กรุใหม่ก็เอาออกมาจาก กรุปี 2500 นะฮะ มีปั๊มตายางด้านหลัง ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อ อยู่ในกรุ มีร่องรอย การเดือดนะฮะถ้าขยายดูด้วยกล้องใหญ่ ตรายางฮะ ตรายางบ่งบอกถึงความเก่าเลยฮะ ปั๊มมาตั้งแต่ปี 2500 ถึงปีนี้ก็เท่าไหร่ 68 ปี มันจะมาคมอยู่ไม่ได้ฮะมันต้อง มีการเบอร์ฮะ มีทั้งแคลไซต์ปกคลุม หมึกปั๊มตายางด้วยฮะ แต่ขยายดู 1000x ก็รู้ฮะ ติดตามมาชมได้นะครับ ที่ 1000x ผมจะพาไปส่อง เนี่ยธรรมชาตินะฮะ ผ่านกาลเวลามา 68 ปี หมายถึงตายางนะ แต่พระนี่150 160 ปีครับ ประมาณนี้ครับ